มาดูเรื่องทางด้านการเมืองกันบ้างนะคะขณะนี้เรียกได้ว่ากำลังเข้าสู่กระบวนการแต่งตั้งและสรรหาสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนชเพื่อที่จะนำไปสู่การแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีแล้วก็การแต่งตั้งครม.ขึ้นมาเพื่อที่จะทำการบริหารราชการแผ่นดินต่อไปนะคะซึ่งทางด้านรองหัวหน้าคสชค่ะก็ไปตรวจความพร้อมภารกิจในการสนับสนุนการทำหน้าที่ของสนชแล้วก็สปชนะคะแล้วก็ยืนยันนะคะว่าหากมีการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งสมาชิกสนชก็สามารถที่จะเริ่มทำงานได้ทันทีค่ะทั้งนี้ทางด้านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติในฐานะหัวหน้าฝ่ายกิจการพิเศษนะคะก็เข้าประชุมร่วมกับสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาแล้วก็สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภารวมไปถึงสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรค่ะเพื่อตรวจความพร้อมการสนับสนุนภารกิจด้านนิติบัญญัติเพื่อรองรับการทำงานของสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช รวมไปถึงสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช โดยคณะกรรมการประสานความร่วมมือระหว่างสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาและสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้ชี้แจงความพร้อมด้านสถานที่บุคลากรรวมไปถึงขั้นตอนตามระเบียบข้อบังคับการประชุมต่างๆพร้อมยืนยันนะคะว่าทั้งสองสภานั้นมีความพร้อมเต็มที่และคสช.ก็ไม่ได้มีการกำชับเรื่องใดเป็นพิเศษซึ่งหากว่ามีการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ทันทีโดยเฉพาะเรื่องของการจัดรัฐพิธีเปิดการประชุมไปฟังเสียงท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วค่ะ
ก็ทางสภาทั้งสองสภาก็มีมีความพร้อมมากครับที่จะ รองรับ ในการที่จะ เปิดนะครับในการประชุม
ทางคสชได้กำชับเรื่องใดเป็นพิเศษในวันนี้
ไม่ไม่มีครับก็มามาดูความพร้อมแต่ทั้งนี้ก็มีเตรียมการก่อนนั้นนะครับ
ท่านอดุลนะถ้าถ้าวันนี้มีการโปรดเกล้าชื่อสนชลงมานี่พร้อมทำงานเลย
พร้อมครับทางทางสภามีความพร้อม มาก
ถ้าโปรดเกล้ามาภายในสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าสามารถเปิดประชุมได้เลย
ได้ครับได้ครับ
นอกจากนี้นะคะพลตำรวจเอกอดุลก็ได้ตรวจดูความพร้อมภายในห้องประชุมใหญ่อาคารหนึ่งซึ่งก็จะใช้เป็นสถานที่ประชุมของสนช แล้วก็ตรวจความพร้อมบริเวณชั้นสองซึ่งเป็นจุดลงทะเบียนชื่อของสนชนะคะเมื่อเดินทางเข้ามาถึงอาคารรัฐสภาค่ะ